ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15-30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20-30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเงาะนะครับผมนำเรียนอย่างนี้ว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่เงาะแตกใบอ่อนส่วนหนึ่ง เราก็จะให้สาระในเรื่องของกระบวนการสำหรับต้นที่ต้องการออกให้ออกดอกก็คือการจัดการใบอ่อนยอดอ่อนว่าจะให้ออกดอกได้อย่างไรคือมีทั้งส่งเสริมหรือควบคุม เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาดูว่าในเงาะธรรมชาติเนี่ยในการที่เงาะนั้นเขาเกิดสภาวะการแตกใบอ่อน 100% ทั้งทรงพุ่มเราจะบริหารจัดการอย่างไร เราก็จะนำเสนอเป็นสาระความรู้ใน2ส่วนซึ่ง ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ถึงในส่วนของไม้ผลอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราติดตามกัน2วันเลยครับสาระทั้งวันพฤหัสและวันศุกร์นี้สำหรับประเด็นสาระในกลุ่มแรกครับก็คือกลุ่มที่ทำเงาะต้นฤดูหรือต้องการให้เงาะออกเร็วนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นกลุ่มผู้ทำสารอาจจะเป็นกลุ่มที่คว้านต้นคว้านกิ่งหรือกลุ่มที่ใช้ปัจจัยวางแผนวงจรจัดการใบมาและณเวลานี้ก็เป็นสภาพใบแก่ใบดันใบตันยอดตั้งชี้ตรงลักษณะของยอดเป็นขนสีน้ำตาลแดงที่ ยอดนั้นโค้งขึ้นชี้ตรงตามแนวดิ่งของท้องฟ้าแต่ว่าปรากฏว่าในสถานะในสภาวะบางอย่างนั้นอาจจะมีการแตกใบอ่อนอันเนื่องมาจากหมอกลงน้ำค้างแรงความชื้นสูงก็ทำให้ลักษณะตาดอกตาใบนั้นมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้เนี่ยเราลงทุนมาแล้วก็คือสะสมความสมบูรณ์แล้วอะไรพร้อมแล้วแต่อากาศยังไม่เอื้อเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนเนี่ยเราจะบริหารจัดการอย่างไรตรงนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการควบคุมใบอ่อนหรือจัดการใบอ่อน การที่เราจะไปแก้ไขปัญหาเพื่อในช่วงวิกฤตหมายความว่าเงาะของเรากำลังใกล้จะอยู่ในช่วงระยะของการออกดอก ถ้าหากว่าเขามีการแตกใบอ่อน เราจะทำอย่างไร ถ้าเราจะไปบังคับไม่ให้เขาเคลื่อนย้าย คือไม่ให้เขาแตกใบอ่อน อันนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าในระยะที่เงาะกำลังเปลี่ยนแปลง คือกำลังจะออกดอก หรือกำลังจะเป็นดอก และบางครั้งก็จะมีการแตกใบอ่อน ก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราไปเบรกยอด นั่นหมายความว่าเราไปฝืนการเจริญเติบโต ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เอาแล้วเราจะทำอย่างไร เราก็ต้องไปหาเทคนิคในการทำลายใบอ่อนที่ดอกไม่เป็นอะไร หรือนะครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรม ในส่วนของยอดเนี่ยให้เขากลายเป็นเรื่องของดอก ลดปริมาณใบอ่อนลง แต่ทำให้ปริมาณดอกนั้นเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ในเรื่องของเทคนิคหรือสาระในเชิงปฏิบัติ ซึ่งถ้าเราจะกำหนดก็เป็นสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งคือควบคุม คุมไม่ให้ยอดอ่อนเดิน 2. การเปลี่ยนยอดให้พยายามที่จะให้กลายเป็นดอก เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เราก็จะมาเริ่มย้อนกลับไปดูในเนื้อส่วนของเนื้อหาสาระนะครับ ที่เคยได้อธิบายเป็นสาระความรู้ไป อย่างเช่นกรณีของการทำสาร หรือกรณีของการควั่นต้นหรือควั่นกิ่ง กรณีนี้เป็นเทคนิคที่มีการปฏิบัติแล้วก็ได้ผลมาในบางปีแล้วก็ในบางพื้นที่ก็นิยมใช้กันอยู่ อย่างเช่นการควั่นกิ่งเนี่ยจะเป็นของพี่น้อง ผู้ปลูกเงาะในเขตพื้นที่ทางภาคใต้ ส่วนการทาสารหรือการทำสารของเงาะด้วยฮอร์โมนเอทิลีน ก็จะเป็นเทคนิคของพี่น้องชาวสวนเงาะในภาคตะวันออก ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือการวางมาตรการในการควบคุมใบอ่อน ทำไมเราถึงต้องควบคุมใบอ่อนก็เพื่อที่จะให้เงาะนั้นมีระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ยอด คืออธิบายง่ายๆว่าถ้าพืชหรือไม้ผลที่แตกใบอ่อนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แตกไปเรื่อยเลย เขาก็จะไม่มีเวลาสะสม พอไม่มีเวลาสะสม ก็จะไม่สามารถที่จะไปเก็บแล้วก็ออกดอกได้ จนกว่าจะถึงขั้นสมบูรณ์สูงสุด เหมือนกับกรณีเงาะ3ใบ อันนั้นคือเข้าสมบูรณ์สูงสุด เขาก็ไปกระทบกับสภาวะอากาศเขาก็ออกดอกได้ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยให้เป็นสภาวะอย่างนี้ตลอดไปหรือต่อไป ความหมายก็คือว่าการตลาดหรือเวลากับสภาวะของ ภูมิประเทศปริมาณน้ำอาจจะไม่เหมาะสม ดังนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้แหละครับ จึงกลายเป็นที่มาของ การใช้ปัจจัยเหล่านี้ ประการแรกเรากำลังย้อนให้ท่านเห็นว่าการทาสาร การควั่นกิ่งหรือควั่นต้น ก็เป็นมาตรการในการควบคุมใบ ในกรณีต่อมาถ้าพูดถึงเทคนิคการใช้ในปัจจุบัน เราก็จะมีมาตรการในการใช้ปัจจัยในการควบคุมใบ ซึ่งนั่นหมายความว่า เราจะใช้ในส่วนของปุ๋ยที่มีองค์ประกอบของธาตุฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมในปริมาณที่ค่อนข้างจะสูง อย่างกรณีในเงาะนั้นเราก็จะนิยมใช้ปุ๋ยสูตร 0 52 34 กรณีของ 0 52 34 นั้นเป็นปุ๋ย เชิงเดี่ยว ท่านเคยทราบแล้วนะครับเราได้อธิบายมาแล้วว่า ปุ๋ยตัวนี้ หลังที่เขาแตกตัวแล้วเขาจะมีคุณสมบัติเป็น สารตัวหนึ่งก็คือพวกเมวิฟอร์ดคลอไรด์หรือพิริมิฟอร์ดคลอไรด์ ซึ่งสารในกลุ่มนี้เราจัดอยู่ในกลุ่มของสารควบคุมการเจริญเติบโตซึ่งผมจะต้องอธิบายประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับว่า ในการที่เราใช้ปุ๋ย 0 52 34 เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นการเอาปุ๋ยมาใช้ในอัตรา 30 กรัมหรือ 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรหรือหมายความว่า 300 กรัม ถึง 500 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตรอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นกรณีของการให้ปุ๋ยตามภาวะปกติ แต่อัตราที่จะทำให้ปุ๋ยตัวนี้มีคุณสมบัติแปลสภาพมาเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตจะต้องมีอัตราที่เป็นความเข้มข้นสูง ก็อย่างเช่นในกลุ่มของ 0 52 34 ที่อัตรา 1 กิโลกรัม 2 ขีด ก็คือ 1,200 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตร คือส่วนใหญ่แล้วเราเคยมีการศึกษาเรื่องนี้นะครับที่อัตรา 1,200 ถึง 1,500 กรัมคือ 1 กิโลครึ่งต่อน้ำ 200 ลิตรจะเป็นอัตราที่สามารถที่จะ ระแตกตัวละลายตัวแล้วก็จะกลายเป็นในส่วนของสารที่มีคุณสมบัติในการควบคุมใบได้ ซึ่งในการควบคุมใบตรงนี้ท่านต้องเข้าใจอยู่ส่วนหนึ่งนะครับว่า กรณีของการคุมใบ คุณสมบัติของเขา จะใช้กับกรณีใบแก่เท่านั้นแล้วก็กรณีคุณสมบัติที่จะใช้กับใบแก่นั้น เราก็ใช้ในอัตราที่ผมได้อธิบายไว้คือ1 กิโลกรัม 2 ขีดหรือ 1,200 กรัมถึง 1 กิโลครึ่งต่อน้ำ 200 ลิตรทำให้เขาแตกตัว แล้วนำไปฉีดพ่นที่ใบ การที่เรานำไปฉีดพ่นที่ใบนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ เราจะไปป้องกันใบแก่ไม่ให้แตกใบอ่อน โดยเฉพาะในระยะปลายฝนต้นหนาวคือในระยะที่เราพบว่า สภาวะอากาศในบ้านเรายังเป็นร้อนชื้น ฝนก็กำลังจะทิ้งช่วงแต่แดดก็กำลังจะแรง เกรงว่าเงาะแตกใบอ่อนเพราะแตกใบอ่อนแล้วจะเสียกลไกความสมบูรณ์กับเสียเวลาการตลาดเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่เราใช้กันและทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราจะใช้ตัวนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเอามาละลาย เอาไปละลายในถังมันอาจจะละลายไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอามาละลายด้านนอกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านสามารถจะปฏิบัติได้ มีคำแนะนำจากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลก็บอกว่าลองเอาในน้ำอุ่นดูสิ ถ้าละลายในน้ำอุ่นนะครับสักเอาน้ำอุ่นก็คือประมาณ50องศาเนี่ย เขาจะแตกตัวและก็ละลายได้ดีขึ้นเราก็เอามาละลายในน้ำก่อนแล้วค่อยใส่ไปในถัง200ลิตรแล้วเขาก็จะแตกตัวได้ง่ายยิ่งถ้าน้ำน้อยเขายิ่งแตกตัวยากแต่ถ้าน้ำมากๆเขาจะแตกตัวได้ง่ายส่วนท่านที่มีเครื่องปั่นบริเวณก้นถัง ท่านก็ใช้เครื่องปั่นได้ ทีนี้ต้องมาดูส่วนประกอบอื่นครับที่จะไปสนับสนุนก็คือ ตัวที่จะไปช่วยในกรณีตรงนี้ที่ต้องใช้เป็นหลักสำคัญก็คือแมกนีเซียม เพราะการใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมสูงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้แมกนีเซียมในพืชขาดแคลน กรณีที่มีการใช้ฟอสฟอรัสเข้าไปในอัตราสูงถ้าต้องการให้ฟอสฟอรัสทำงานเต็มที่ก็ต้องมีธาตุแมกนีเซียมไปเป็นตัวเสริมและสนับสนุนจึงสรุปได้ให้เป็นประเด็นสาระสำคัญว่าต้องมีแมกนีเซียม ถ้าเรามีแมกนีเซียมก็จะทำให้พืชนั้น ไม่ขาดแล้วก็จะทำให้สิ่งที่เราพ่นไปมีประสิทธิภาพทีนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าการพ่นในลักษณะนี้คือต้องการคุมใบแก่ไว้ไม่ให้แตกใบอ่อนเพื่อรอเวลา ให้ฝนหมดหรือว่ารอเวลาของการออกดอก สูตรนี้ใช้กับเงาะใช้กับลำไย ประเด็นต่อมาครับตัวปัจจัยอื่นๆล่ะที่เราสามารถจะนำมาร่วมสนับสนุนได้ จากงานศึกษาวิจัยของเราเราก็จะใช้ตระกูลของฟอสไฟต์ คือในฐานะที่เขามีอยู่ในรูปของฟอสเฟต อยู่ในรูปของฟอสเฟต นั่นก็คือตัวแปรสภาพกลายเป็นพลังปุ๋ยที่พืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เราก็จะมีตัว ฟอสไฟต์ซึ่งอย่างเช่นฟอสคอปเคฟอสไซ2008ฟอสลี่600ก็เอามาเสริมสนับสนุน เราจะฉีดไป1ครั้ง ผลของการควบคุมทางวิชาการนะครับก็อยู่ได้แค่เพียง10วันความหมายกำลังจะย้ำว่าผลของการพ่นจะอยู่ได้แค่10วัน แต่ถ้าในสภาวะภาคตะวันออกเรานั้นอาจจะต้องลดลงอาจจะอยู่ได้แค่7วัน หลังจากนั้นเราก็ต้องพ่นซ้ำใหม่ ในกรณีที่เราพ่นซ้ำใหม่นั้น เราจะต้องดูองค์ประกอบเหล่านี้นะครับถ้าฝนชุกก็7วันถ้าฝนไม่ชุกก็10วันครั้ง ซึ่งในส่วนของผลของการใช้เนี่ยอยู่ที่สภาวะของพืชและอยู่ในสภาพของอากาศคือถ้าเราเข้าใจง่ายๆว่าไม้ผลเนี่ยสมบูรณ์ดีสมบูรณ์มาก ย่อมแตกใบอ่อนยากเราก็จะใช้กับเงาะกับในส่วนของลำไย แต่สำหรับมังคุด เราเคยทำการศึกษาเรื่องนี้แล้วตอบได้เลยครับว่า ไม่ได้ผลเท่าที่ควร บางปีได้ผลบางปีไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ค่อยจะมีคำแนะนำตรงนี้กับในส่วนของมังคุด แต่เราสามารถใช้กับในส่วนของเงาะแล้วก็ในส่วนของลำไยได้อย่างมีผลและก็มีประสิทธิภาพดังนั้นมาถึงณเวลานี้เราสามารถที่จะสรุปได้เลยนะครับว่าในการที่เราจะใช้วิธีควบคุมใบเนี่ยมันก็มี3อย่างเท่านั้นเองคือ1ทาสารรอบต้นโดยสารเอทิลีน 2การควั่นต้นหรือการค่อนกิ่งซึ่งทั้ง2ตัวนี้จะมีระยะเวลาอยู่ได้ประมาณ45วันโดยประมาณแล้วก็3การใช้ปุ๋ย 0 52 34 นะครับโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตเนี่ยในการเอาไปคุมใบซึ่งผลของการคุมก็อยู่ได้ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 7-10 วันต่อครั้งการคุมใบตรงนี้ก็หวังว่า เราจะรอระยะเวลาจนสภาวะอากาศเอื้ออำนวยแล้วก็ฝนทิ้งช่วง พอฝนเริ่มทิ้งช่วงเราก็เริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่ฝนทิ้งช่วงเราก็จะต้องปล่อยให้พืชคือเงาะของเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากสภาวะความเครียด และเมื่อเขาได้รับผลกระทบจากสภาวะความเครียดแล้วเขาก็จะส่งสัญญาณไปที่ใบ สัญญาณตัวนี้เป็นสัญญาณในกลุ่มของความเครียดก็คือฮอร์โมนเอทิลีน เมื่อใบได้รับสัญญาณฮอร์โมนความเครียดจากเอทิลีนก็ สร้างฮอร์โมนไซโตไคนินขึ้นมาแล้วสั่งการให้ออกดอก อันนี้ก็คือตัวที่สั่งการ แต่ต้องไม่ลืมอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าการที่ยอดเงาะจะเคลื่อนตัวหรือจะออกดอกได้นั้น ต้องมีกำลังส่งจากการให้น้ำ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาของการที่จะทำให้เงาะเคลื่อนตัว ต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญ ไม่ใช่ปัจจัยครับต่อให้ท่านพ่นปัจจัยดึงเท่าไหร่ แต่ถ้าในดินเราไม่มีน้ำเป็นตัวส่งปัจจัยเหล่านั้นจะไม่มีประสิทธิภาพเลยเวลาที่ท่านฟังสาระในรายการหรือฟังโฆษณาประชาสัมพันธ์ฟังวิชาการเนี่ย ท่านลองสังเกตดูไหมครับว่าก่อนที่จะพ่นต้องให้น้ำก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้น้ำเงาะในช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ผ่านกระบวนการคุมใบแล้วอดน้ำแล้วเราก็ต้องกระทุ้งน้ำส่งเข้าไป แต่การกระทุ้งน้ำส่งนั้นเป็นการให้น้ำในปริมาณที่มากแต่เว้นห่าง เพื่อให้เขาได้รับน้ำแล้วก็มีความรู้สึกลำบาก น้ำจะเป็นตัวส่งให้ยอดเคลื่อน นี่คือการออกดอกในลักษณะที่สำคัญ สำหรับกรณีเงาะที่เป็นใบแก่ ซึ่งจะแตกต่างจากกรณีเงาะที่เป็นใบ เพสลาดหรือใบอ่อนติดเพสลาดหรือใบเงาะรุ่นที่3ซึ่งเราไม่พูดถึงวันนี้ เราจะพูดเฉพาะเงาะใบแก่เท่านั้น ดังนั้น เวลาที่เราเริ่มเข้าใจตรงนี้แล้วว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอขั้นตอนก็คือเอาน้ำเป็นตัวส่ง กระทุ้งส่งเข้าไป พอกระทุ้งน้ำส่งขึ้นไปแล้วยอดเขาก็จะเริ่มเดินหรือเริ่มเคลื่อนตัว ทีนี้ในการเคลื่อนตัวของยอดเนี่ยถ้าเราต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้เขาเป็นดอก เราต้องเข้าใจต่อไปว่าการที่เราจะไปสนับสนุนให้ยอดเคลื่อนตัวนั้นเป็นบทบาทหน้าที่ของ สารกระตุ้นหลายๆตัวอย่างเช่นสาหร่าย สาหร่ายจะเป็นองค์ประกอบของฮอร์โมนออกซินจิบเบอเรลลินไซโตไคนิน ตัวที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการทำลายพักตัวของยอดและเกิดการเคลื่อนตัวของยอดไปกระตุ้นเซลล์ก็คือ อะโทนิก พลังงานที่จะไปสนับสนุนให้การเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตเป็นดอกก็คือ amino acid amino acid นะครับก็คืออะมิโนแท็กโซมินอนคิวแมกอะมินอน หรือจะเป็นในส่วนของ ตัวอื่นๆเสร็จแล้ว ตัวที่จะไปกระตุ้นให้ยอดนั้นมีการพัฒนาเคลื่อนตัวได้เร็วก็ต้องเป็นธาตุสังกะสี ที่จะไปสร้างกระตุ้นฮอร์โมนในกลุ่มของออกซินที่ทำให้ยอดเคลื่อนตัว ตัวที่จะย้ายพลังงานจากใบแก่ ส่งไปให้ยอดอ่อนก็คือแคลเซียมโบรอนเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงนับว่าเข้ามามีบทบาทในการกระตุ้น โดยเฉพาะตัวปุ๋ยเองก็จะเป็นปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างเช่น 73 34 นี่คือประเด็นที่ เราใช้เป็นสูตรสำเร็จกับเงาะที่เป็นใบแก่ที่ผ่านการควบคุมใบเรากลับมาดูประเด็นในกรณีที่2ที่ผมได้นำเรียนมาแล้วนะครับว่า กรณีที่1เราเป็นเทคนิคในการคุมใบแก่เพื่อไม่ให้แตกใบอ่อนแล้วก็มาจัดการให้เขาออกดอกหลังจากที่สภาวะอากาศค่อนข้างจะปลอดภัยคือมีฝนทิ้งช่วง ทีนี้มาดูกรณีที่2ว่าแล้วกรณีที่ยอดที่เคลื่อนออกมา ยอดที่เคลื่อนตัวออกมา กลายเป็นดอกปนใบหรือใบปนดอก ซึ่งในส่วนของตรงนี้แหละครับกำลังจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปี เพราะเนื่องจากว่าภาคเหนือ อากาศหนาวเย็น ภาคใต้ฝนตกชุกเราอยู่ตรงกลางเราได้รับอิทธิพลทั้งในส่วนของความร้อนความแห้งแล้งกับความชื้น ดังนั้น มักจะพบอาการดังกล่าวเหล่านี้เหมือนกับกรณีของลำไย ที่เป็นดอกปนใบเป็นใบปนดอกที่ภาษาเรียกว่ากางร่ม ก็จะเป็นกรณีเดียวกัน ทีนี้ในเทคนิคอันนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะย้อนไปในอดีตจนถึงปัจจุบัน ในอดีต เราทราบดีครับว่าถ้าเราไปพบว่าเงาะของเราเคลื่อนตัวแล้วแต่ปรากฏว่าฝนยังตกชุกหรือมีหมอกลงมากมีน้ำค้างรุนแรงส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเข้าใจดีครับว่าเราต้องถอยน้ำ ถูกต้องครับการลดปริมาณการให้น้ำการทำให้เขาอดน้ำขึ้นมา นานขึ้นเป็นการส่งสัญญาณให้เขานั้นได้รับความรู้สึกและเกิดความเครียด แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่ก็คือหลายท่าน เอาตัว0 52 34บวกกับ13 046ไปกดใบ ซึ่งตรงนั้นไม่ใช่เลยนะครับ ตรงนั้นเป็นการหยุดการพัฒนาของยอด แต่อย่าลืมว่า ในระยะนั้นเนี่ยเป็นระยะที่เราต้องการให้เงาะออกดอก ไม่ใช่เป็นระยะที่เราต้องการคุมใบ ดังนั้น สิ่งที่เราควรจะต้องปรับเปลี่ยนก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่าในเมื่อเราต้องการให้ยอดเขาเคลื่อนตัวเราก็ต้องให้เขาได้มีปัจจัยที่ มีส่วนทำให้ยอดเคลื่อน แต่ สิ่งที่เราให้เคลื่อนตัวออกมานั้นเราก็พยายามที่จะไปลดระดับฮอร์โมนของ GA หรือ Gibberellic Acid เพื่อให้เขากลับมาเป็นดอกเพราะฉะนั้นในส่วนของเงาะในจุดประเด็นตรงนี้ เราจะไม่มีการใช้0 52 34เลย แต่ที่เราจะใช้ เราก็จะใช้ในกลุ่มของปัจจัยที่แตกต่างจากกรณีแรกโดยสิ้นเชิงหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่า เราจะใช้วิธีการทำลายใบอ่อน เพราะใบอ่อนเป็นตัวแข่งขันการเจริญเติบโตกับดอกซึ่งอยู่ในตำแหน่งช่อเดียวกัน ในอดีต เราเริ่มต้นจากการใช้กำมะถันในอัตราครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะไปทำลายใบอ่อนได้ ในระยะที่เขาเป็นตาดอก ส่วนกรณีของ กำมะถันนั้น บางส่วนนะครับ ก็ได้เอาไปร่วมกับสารกำจัดแมลง อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยเราก็ใช้พวกมาลาไทออนใช้พวกคำว่าไทออนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปสนับสนุนถ้าฉีดไปที่ยอด ใบอ่อนเขาก็จะชะงัก แล้วก็บิดม้วนแล้วก็หลุดร่วง ถ้าในสภาวะยิ่งฝนทิ้งช่วงให้ยิ่งได้ผลมากขึ้น อันนี้คือในอดีตซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ประการต่อมา นอกจากในส่วนของการใช้สารในกลุ่มของกำมะถันไปทำลายใบอ่อนแล้ว ก็ยังมีในส่วนของตัวปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงๆอย่างเช่นในกลุ่มของฟรีมิก เป็นกลุ่มปุ๋ยที่เราใช้ในการเอาไปควบคุมใบอ่อนให้เล็กแคะแกร็น ตัวนี้ก็ชื่อว่าฟรีมิกหรือปุ๋ยถุงที่เป็นสีส้มๆอันนั้นคือกลุ่มที่2กลุ่มที่3ครับ ที่เราเอามาใช้กันก็คือตัดสินใจใช้สารในกลุ่ม CND มักจะเรียกกันว่าตัวคัตเตอร์หรือตัวตัดใบ cut leaf cut ก็คือตัด leaf ก็คือใบ อันนี้ก็คือตัวสารในกลุ่มของ CND ในกรณีนี้เนี่ยบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้า แล้วในส่วนของดอกเนี่ยมันไม่เป็นอะไรหรือ คือเรื่องนี้ครับผมเองผมก็เคยหาคำตอบเหมือนกันว่า ทดลองเลย ไม่เป็นอะไรก็สงสัยว่าสาเหตุทำไมถึงไม่เป็นอะไร คำตอบก็คือว่าเมื่อเราเอาไปส่องกล้องดูเราจะพบว่าในกลุ่มดอกเนี่ยเขาจะมีขนละอองละเอียดขนาดเล็กมากเลยนะครับเป็นขนละเอียดที่ทำให้ละอองพวกปัจจัยเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปในตัวดอกได้ แต่ใบอ่อนนั่นกลับมีความอ่อนแอเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเขาจะมีตัวละอองขนที่ป้องกันพวกนี้ไว้ จึงเป็นเหตุที่ทำให้ไม่เป็นอะไร แต่ว่าในขั้นตอนการปฏิบัตินั้นท่านต้องเข้าใจนะครับว่าในขั้นตอนการปฏิบัติของแต่ละวิธีการนั้นจะต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้ แต่สิ่งที่ผมกำลังให้ท่านเห็นภาพก็คือแนวทาง ที่เราจะเอามาปรับใช้ได้ จากในส่วนของกำมะถันก็จะเป็นตัวฟรีมิก แล้วก็มาเป็นตัว CND ที่เรามักจะเรียกว่าตัดใบหรือ cut leaf นั่นเองอันนี้คือกรณีที่3ส่วนกรณีที่4ครับ กรณีที่4นั้นเป็นกรณีที่เรา มุ่งพัฒนาต่อไปไม่ทำลาย ไม่ตัดใบ ไม่ทำลายใบอ่อนแต่เราก็จะให้เขาพัฒนาต่อไปพยายามที่จะให้เขาเป็นดอก เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้จึงกลายเป็นกลุ่มที่เราสามารถจะนำเอามาใช้ได้ กับในทุกๆแปลงทุกๆระยะของเงาะนั่นก็คือการใช้ปัจจัยไปควบคุมในส่วนของใบอ่อน ด้วยปุ๋ยนั่นก็คือ10 52 17ซึ่งมีฟอสฟอรัสสูงและเราก็จะมีตัวแคลเซียม มีโบรอน มีแมกนีเซียมมีพลังงานในรูปของกรดอะมิโน และก็มีพลังงานในรูปของตัวไปกระตุ้นการเพิ่มตาด้วยอะโทนิกส่วนตัวที่เราจะเสริมเติมแต่งเข้าไปนั่นก็คือฮอร์โมน NAA NAA เรารู้จักในนามของ Naphthalic Acid ถ้าพูดเป็นภาษาการค้าก็คือ Planofix ซึ่งในปัจจุบัน ไม่น่าจะยังมีขายนะครับเพราะยังขึ้นจดทะเบียนไม่ได้อาจจะเป็นฟราว3หรืออาจจะเป็นในส่วนของตัวอื่นๆแต่ให้ดูชื่อสามัญว่า NAA ก็คือ Naphthalic Acid เอาไปสนับสนุนในลักษณะของการ ไปเพิ่มตาข้างให้กับการออกดอกของเงาะก็คือไปเพิ่มตาข้างตาข้างก็คือตาดอกนั่นเองซึ่งในขั้นตอนตรงนี้ เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนให้ยอดนั้นเคลื่อนตัวต่อไปแต่ว่าให้เคลื่อนตัวออกมาในลักษณะที่อาจจะเป็นดอกแต่ว่าระยะเวลาอาจจะไม่ได้ใกล้กระชั้นหรือสั้น คือความหมายในภาวะหมายว่า เขาจะเป็นใบอ่อนเขาก็อาจจะเป็นใบอ่อนสักนิดนึงหลังจากนั้นเขาก็ต่อดอกเลย นี่คือ ลักษณะของเทคนิคที่เราสามารถที่จะนำเอามาใช้กับในกรณีของเงาะในพฤติกรรมของการเจริญเติบโตต่างๆก็อย่างกรณีสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นกรณีมาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปโดยเฉพาะกับเงาะที่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาไล่ลำดับเนี่ยเราสามารถไล่ลำดับได้3ขั้นตอนเลยขั้นตอนที่1ก็คือคุมใบแก่ พอคุมใบแก่เสร็จแล้วถ้าเกิดเขาต่อยอด ออกมานะครับต่อยอดออกมาเป็นไข่ ถ้าเขาเป็นไข่ปนใบอ่อนเราก็ปลีดใบอ่อน แต่ถ้าเขาต่อยอดออกมาเป็นใบอ่อนล้วนๆเราก็มาใช้สูตรที่3เหล่านี้ในการสนับสนุนการเจริญเติบโตซึ่งเขาก็จะพัฒนาเป็นช่อดอกภายในระยะเวลาไม่เกิน45วัน อันนี้คือประเด็นที่เรานำเสนอในวันนี้สำหรับกรณีเป็นมุมมอง เพราะหลายสวนครับก็ตั้งใจที่จะมุ่งการผลิตแต่เนื่องจากสถานะอากาศนั้นยังคงมีความแปรปรวนสูง ผมเลยต้องให้ข้อมูลเหล่านี้ไว้เพื่อประกอบการวางแผนในการจัดการเงาะในฤดูกาลนี้ต่อไป
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง
พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ